สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้อยู่ในเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิวอาวุธใหม่ใน แพทช์ สองจุดห้า กันบ้างแล้วนะฮะ ก็หลังจากที่คลิปวิดีโอที่แล้วเนาะผมได้ทำการพรีวิวตัวละครใหม่อย่าง Yae Miko ไปแล้วนะฮะ ใครยังไม่ดูก็สามารถไปดูกันได้เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยถึงคราวอาวุธกันบ้างนะฮะ ผมจะมาพรีวิวอาวุธทั้งหมดนะฮะที่เป็นอาวุธชิ้นใหม่ที่จะเข้ามาใน แพทช์ สองจุดห้า นี้นะฮะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สอง ชิ้นด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้งสองชิ้นเลยนะฮะ
この美しい風景
เดี๋ยวเริ่มกันที่ชิ้นแรกก่อนครับผมนะ
そばに誰もいない以上、私。
ก็สำหรับอาวุธชิ้นแรกนะฮะ เราจะเริ่มกันด้วยอาวุธ ห้า ดาวกันก่อนเลยฮะ อาวุธ ห้า ดาวนี้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของตัวละคร Yae Miko ด้วยนะฮะ ชื่ออาวุธว่าคากุระเวริตี้นะฮะ ก็จะเป็นอาวุธ ห้า ดาวที่จะอัปเดตเข้ามาพร้อมกับตัวละครของ Yae Miko เลยนะฮะ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะมีค่าโจมตีพื้นฐานนะฮะที่เลเวล เก้าสิบ เนาะอยู่ที่ หกร้อยแปด นะฮะ แล้วก็ออฟรองเนี่ยจะเป็น crit damage ด้วยนะฮะถึง หกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็อาวุธอันนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะฮะ เมื่อเรากดใช้สกิลธาตุหรือว่าสกิล E นั่นแหละฮะ ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบหก วินาทีนะฮะ แล้วก็ stack ตรงนี้เนี่ยจะสามารถ stack ได้สูงสุดถึง สาม ครั้งด้วยกันนะฮะ แล้วก็เมื่อเราเก็บ stack จนเต็มแล้วเนี่ย สาม ครั้งแล้วเนี่ยจะได้รับโบนัสธาตุเพิ่มเติมอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัสธาตุตรงนี้เนี่ยจะเป็นโบนัสทุกธาตุเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฟไฟฟ้านู่นนี่นั่นคือได้ครบทุกธาตุเลย แต่ว่าจะไม่ได้กายภาพเนาะ ซึ่งสื่อเวทก็ไม่ได้ใช้กายภาพอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของอาวุธอันนี้นะฮะ ซึ่งอาวุธอันนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับยาเอะอยู่เลยฮะ เพราะว่ายังไงเป็นอาวุธประจำตัวเนาะ ยังไงก็เหมาะกับยาเอะอยู่แล้วนะฮะ ยาเอะกดสกิลธาตุได้ สาม ครั้งติด ก็ถือว่า stack เต็มเลย ซึ่ง stack เต็มเนี่ยจะมีความเสียหายธาตุถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็แถมโบนัสธาตุอีก สิบสอง ค่อนข้างแรงมากๆเลยทีเดียว แถมออฟรองเป็น crit damage อีกนะฮะ แล้วก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยใครที่จะฟาร์มรอของอัพเนาะ ของอัพก็ตามภาพที่ได้เห็นเลยฮะ ก็จะเป็นรูปหน้ากาก แล้วก็เป็นกรงเล็บ กรงเล็บนี้เนี่ยก็จะได้จากเอ่อเจ้าพวกมอนหมาป่าเนาะ ก็ไปฟาร์มรอกันได้นะฮะ แล้วก็เป็นเอ่อชิ้นส่วนของสเปกเตอร์ก็ไปฟาร์มกันได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็สุดท้ายใช้โมราในการอัพนั่นเองนะฮะ ซึ่งเอ่อการอัพขึ้นเลเวลเก้าสิบเนี่ยจะค่อนข้างใช้ของเยอะมากๆ เพื่อนๆก็ไปดองรอกันได้เลยฮะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูนอกจากยาเอะแล้วอาวุธชิ้นนี้เนี่ยใครใช้เหมาะหรือว่าใครใช้ดีบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนะ ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยใครใช้เหมาะบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัวละครสื่อเวททั้งหมดในเกมเนาะ สื่อเวททั้งหมดในเกมก็จะมีอยู่เท่านี้นะฮะ ก็เริ่มที่ตัวละครแรกเลยนั่นก็คือโคโคมิฮะ โคโคมิเนี่ยไม่ค่อยเหมาะจะใช้กับอาวุธชิ้นนี้อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าออฟรองเป็น crit damage โคโคมินั้น cri ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดทิ้งไปเลยฮะ โคโคมิใช้ไม่เหมาะเนาะ ส่วนคลีเนี่ยถามว่าคลีใช้เหมาะไหม ผมว่าคลีเนี่ยใช้พอได้นะครับ เพราะว่าคลีเนี่ย เป็นตัวละครที่ใช้ skill E ค่อนข้างรุนแรงฮะคือมี damage เหมือนกันสำหรับ E ของตัวละครคลีนะฮะ แล้วก็คลีเนี่ยจะมี stack skill ธาตุอยู่ที่สอง stack ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราค่อยๆกดดีๆเนี่ยเลี้ยง cooldown ดีๆเนี่ยจะสามารถเก็บ stack ของออสมุดได้ถึงสาม stack แล้วก็แจกโบนัสไฟด้วย เพราะฉะนั้นคลีก็ค่อนข้างเหมาะ ออฟรองเป็น crit damage ด้วย แถมคลีก็เป็น main ดี พี เอส เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปิดมาไม่มียาเอกก็สามารถใช้กับตัวละครคีได้นะฮะ ก็ค่อนข้างแนะนำเลยนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อไปเป็นโมนานะฮะ โมนาเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะ skill E ของโมนาเนี่ยเขากดได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็โมนาเนี่ย skill ธาตุเขาไม่ค่อยมีเอ่อ damage เท่าไหร่นะฮะ คนที่จะใช้เอ่อสมุดเล่มของยาเอะได้ดีเนี่ยจะต้องมี damage ที่ skill ธาตุด้วย ซึ่งโมนาเนี่ยเอ่อ damage ตัวคูณเขาค่อนข้างน้อย แล้วก็จุดเด่นของโมนาเนี่ยอยู่ที่ skill ulti ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นโมนาไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเล่นจริงก็เล่นได้ เพราะว่าออฟรองเป็น crit damage อยากได้โมนา main ดี พี เอส ก็สามารถเล่นได้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ ต่อไปก็จะเป็นที่หยางเฟยฮะ หยางเฟยผมมองว่าก็เล่นได้ดีเหมือนกัน เพราะว่า skill ธาตุของเขาเนี่ย cooldown ค่อนข้างน้อย สามารถกดไปเรื่อยจน stack มาเต็มสามได้นะฮะ แต่ว่า skill ธาตุของหยางเฟยก็อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะหยางเฟยเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นการชาร์จโจมตี แต่แค่เออเก็บ stack ได้ แล้วก็ได้โบนัสไฟ แล้วก็มี crit damage เนี่ย ผมมองว่า main ดี พี เอส อย่างหยางเฟยก็สามารถใช้ดีเช่นเดียวกันนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นบาบาร่านะฮะ บาบาร่าก็จะเหมือนกับตัวละครโคโคมิเลย ก็คือเป็น healer นะฮะ ไม่เหมาะจะใช้อยู่แล้ว เว้นแต่ว่าใครจะ barbarian ก็ไม่ว่ากันนะ แต่ผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แล้วก็ตัวละครนิงกวง นิงกวงเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างเหมาะมากๆเลย เพราะว่านิงกวงเนี่ยมี skill ท่าที่ค่อนข้างรุนแรง การเปิดประตูนะฮะค่อนข้างแรงมาก แล้วก็มี cooldown ที่ สิบสอง วินาทีค่อนข้างน้อยนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีกลุ่มดาวที่ ซี สอง นะฮะจะสามารถรีประตูได้ ก็จะเก็บ stack ได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็กดประตูได้บ่อยยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นหนิงกวงก็ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มี crit damage อย่างที่บอกฮะออฟรอง crit damage มันเล่นง่ายกับตัวละคร ดี พี เอส อยู่แล้วนะฮะหนิงกวงก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แนะนำเหมือนกัน ส่วนซูโคสผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะ เพราะซูโคสเนี่ยเขาเป็น sup อยู่แล้วเนาะไปใช้สมุดเอ่อชำนาญธาตุจะดีกว่านะฮะ แล้วก็ตัวละครที่เอ่อตัวสุดท้ายเป็นลิซ่านะฮะ ลิซ่าเนี่ยผมมองว่าใช้เหมาะเอ่อที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับใครอยากเล่นลิซ่าเป็น main ดี พี เอส นะฮะ เพราะว่าลิซ่าเนี่ยสามารถกด skill พลาด หนึ่ง วินาที ก็สามารถกด สาม วิ แล้วก็ stack เต็มเลย พอ stack เต็มแล้วเนี่ยสามารถกด E ค้างเพื่อระเบิดแบบแรงๆได้ เพราะว่ามีโบนัสไฟฟ้าเพิ่ม แล้วก็มีบวก skill ธาตุอีก เพราะฉะนั้นใครเล่น main ดี พี เอส เป็นลิซ่าสามารถใช้สมุดเล่มนี้ได้เหมาะสมมากฮะ ก็สรุปคร่าวๆเลยเนาะตัวละครที่ใช้เหมาะนะฮะสำหรับเออสมุดเล่มนี้ ห้า ดาว ของตัวละครยาเอเนี่ยก็จะเป็นลิซ่านะฮะ เป็นหนิงกวง แล้วก็เป็นครีสามตัวละครนี้ผมมองว่าค่อนข้างใช้ได้ดีเลย แล้วก็เป็นหยางเฟยด้วยนะฮะ ส่วนตัวละครอย่างเออโคโคมิซูโครสบาบาร่าเนี่ยเขามีสมุดเล่มอื่นที่เหมาะกับเขาอยู่แล้วนะฮะ โมนาเนี่ยจะเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ผมมองว่าโมนาเนี่ยไปเน้นสาย ulti ก็จะเหมาะกว่านะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเนาะสำหรับสมุดเล่มแรกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูสมุดกันอีกเล่มหนึ่งดีกว่าฮะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูสมุดอีกเล่มกันบ้างนะฮะที่จะอัปเดตเข้ามาในเอ่อ patch สองจุดห้า เนาะซึ่งสมุดเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นสมุดสี่ดาวนะฮะที่แจกจากกิจกรรมเพื่อนๆสามารถไปเล่นกิจกรรมแล้วก็ได้มาฟรีๆได้เลยนะฮะและก็สมุดเล่มนี้เนี่ยสามารถขัด อาร์ ห้า ได้เลยในกิจกรรมด้วยเนาะสมุดเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นสมุดสี่ดาวนะฮะก็จะมีโจมตีพื้นฐานที่เลเวลเก้าสิบนะฮะอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งจัดว่าเป็น base โจมตีค่อนข้างสูงนะในหมู่สี่ดาวนะฮะแล้วก็พลังโจมตีจะเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะฮะออฟรองเนาะ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยหลังจากใช้ skill ธาตุหรือว่า skill E นั่นนะฮะก็จะทำการฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีที่ อาร์ หนึ่ง ถ้าเกิดว่า อาร์ ห้า เนี่ยก็จะบวกถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเท่าตัวเลยนะฮะสมุดเล่มนี้เนี่ยเป็นสมุดที่ค่อนข้างใช้งานง่ายเนาะเพราะว่าแค่กด skill E ก็จะบวกฟื้นฟูไปเลย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้งานง่ายมาก ใช้งานกับตัวละครที่ต้องการพลังงานธาตุหรือว่าการฟื้นฟูเยอะๆ ก็คือกด E ปุ๊บก็เพิ่มไปเลยฮะ อาร์ ห้า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเวลา สิบ วินาที ถ้าเกิดว่าตัวละครไหนมี cooldown ที่ skill ธาตุที่ประมาณ สิบ วินาทีหรือต่ำกว่านั้นก็สามารถมีการฟื้นฟูเนี่ยตลอดเวลาประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ก็ใช้ค่อนข้างง่ายนะฮะ เข้าใจง่ายเลย ส่วนของอัพอาวุธเนี่ยก็จะเหมือนกันกับเอ่ออาวุธอีกอันนึงเลย เปลี่ยนแค่ข้างหน้าเนาะ ก็จะเป็นจากหน้ากากกลายเป็นปะการังแทนนะฮะ เป็นกรงเล็บหมาป่า เป็น specter แล้วก็เป็นเงิน เพื่อนๆก็ไปฟาร์มหาเอากันได้เนาะ อันนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าถ้าเกิดเล่นกิจกรรมก็จะได้รับกันทุกคนอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็เหมือนเดิมเลย ผมจะพาไปดูว่ามีตัวละครไหนบ้างนะฮะที่เหมาะจะใช้สมุดเล่มนี้กันบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมนะ โอเคมานะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยใครเหมาะจะใช้บ้างนะฮะ อันแรกเลยนั่นก็คือเรามาดูกันที่โคโคมิกันก่อนฮะ โคโคมิเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่เหมาะจะใช้เอ่อสมุดเล่มนี้มากๆเลย ถึงแม้ว่าเขาจะต้องการฟื้นฟูก็ตาม ผมมองว่าโคโคมิเนี่ยมี skill ท่าที่ค่อนข้างนานนะฮะ ยี่สิบ วินาที ทำให้เอฟเฟกต์ของสมุดอันนี้จะไม่ proc ตลอดทุกสิบวินาทีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยเหมาะ แล้วก็โคโคมิเนี่ยเขาเน้นเลือดในการ heal อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็พลังโจมตีก็ไม่ค่อยเหมาะอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นโคโคมิก็จะไม่เหมาะเนาะ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของตัวละครคลี คลีเนี่ยถามว่าใช้งานได้ไหมคลีสามารถใช้งานได้นะ
爆弾持ちすぎたのかな。
เพราะว่า skill E เนี่ยมันมี stack อยู่สอง stack แล้วก็สามารถค่อยๆปล่อยทำให้เลี้ยง stack แล้วก็มีฟื้นฟูได้ แต่ผมมองว่าคลีเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยต้องการพลังธาตุขนาดนั้น คือคลีเนี่ยแจกพลังงานธาตุให้กับตัวเองได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ ulti เนี่ยเก็บไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคลีเนี่ยไปใช้สมุดเล่มอื่นน่าจะเหมาะกว่านะฮะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นที่โมนา โมนาเนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะที่จะใช้สมุดเล่มนี้นะฮะ เพราะว่าโมนาเนี่ยมี skill ธาตุอยู่แค่ สิบสอง วินาที สามารถกดวางแล้วก็มีหน่วงเวลาแค่วิสองวิก็สามารถใช้ได้ แล้วก็โมนาเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องการพลังงานค่อนข้างเยอะ เพราะเขาเน้นที่ ulti นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าสมุดเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์พลังโจมตีโมนาก็จะมี damage ด้วย ใครที่เล่นโมนาสาย damage เนี่ยที่ไม่ใช่สาย buff ล้วนเนี่ย ผมมองว่าสมุดเล่มนี้จะเหมาะกับโมนามากๆเลยนะฮะ แล้วก็ต่อไปอย่างเฟยเนาะ อย่างเฟยเนี่ยผมมองว่า ก็เหมาะเหมือนกันเพราะว่าหยางเฟยเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องใช้ ulti ค่อนข้างเยอะมีฟื้นฟูก็จะดีนะฮะแล้วก็ skill ท่าเขาได้แค่เก้าวินาทีก็ค่อนข้างเหมาะนะฮะคือว่าใช้ได้ออฟหลักเป็นพลังโจมตีด้วยนะฮะก็สามารถใช้กับหยางเฟยได้ค่อนข้างเหมาะเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ต่อไปเป็นบาบาร่าบาบาร่าเหมือนกันเลยฮะเหมือนกับโคมิเลยก็จะไม่เหมาะเพราะว่าต้องเน้นพลังชีวิตนะฮะต่อไปก็จะเป็นหนิงกวงหนิงกวงก็ใช้งานได้แต่ผมมองว่าหนิงกวงไม่เหมาะเพราะอะไรฮะเพราะว่าหนิงกวงมีพลังงานที่สี่สิบอยู่แล้วแล้วก็หนิงกวงเนี่ยใครมีสีสองที่รีประตูได้เนี่ยจะรีพลังงานค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนิงกวงไม่ต้องการพลังงานเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยเหมาะเนาะหนิงกวงใช้สมุดเล่มอื่นเหมาะกว่านั่นเองนะฮะ ต่อมาก็ซูโครสซูโครสก็เหมือนเดิมนะฮะสมุดชำนาญเหมาะกับซูโครสมากกว่าเพราะนั้นก็ปัดตกไปนะฮะแล้วก็สุดท้ายเป็นลิซ่าลิซ่าก็เหมาะนะฮะเพราะว่า skill E ของลิซ่าเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างบ่อยเนาะแล้วก็พลังงานธาตุของลิซ่าเนี่ยค่อนข้างใช้เยอะมากๆใครที่เล่นลิซ่าเป็นสาย damage เอาพลังโจมตีด้วยเอาฟื้นฟูด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะนะสำหรับสมุดเล่มนี้นะฮะก็สรุปคร่าวๆเลยตัวละครที่ใช้เหมาะเนี่ยก็จะเป็นลิซ่านะฮะเป็นครีเป็นหยางเฟยเป็นโมนาที่เป็นสาย damage เนาะส่วนตัวละครอย่างพวกซูโครสโคโคมิอย่างเงี้ยเขามีตัวละครเออมีสมุดที่เหมาะกว่าอยู่แล้วส่วนหนิงกวงก็ไม่ต้องการพลังธาตุขนาดนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลคร่าวๆสำหรับพรีวิวอาวุธทั้งสองอันนะฮะส่วนตอนที่สมุดทั้งสองเล่มนี้เข้าเซิร์ฟจริงๆเนี่ยผมจะมีรีวิวจริงๆออกมาตอนนั้นน่าจะเห็นภาพได้มากกว่านี้นะฮะเอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยดีกว่านะฮะ โอเควันนั้นก็จบไปเนาะสำหรับคลิปพรีวิวอาวุธใหม่ใน patch สองจุดห้า นี้นะฮะก็สำหรับอาวุธใหม่ใน แพทช์ สองจุดห้า นี้ก็จะมีทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันนะฮะโดยชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นอาวุธใหม่ ห้า ดาวนะฮะประจำตัวละครของยาเอะเลยนะฮะแล้วก็อีกชิ้นนึงเนี่ยจะเป็นอาวุธที่ได้จากกิจกรรมเพื่อนๆสามารถเล่นแล้วก็ได้มาแบบฟรีๆเลยนะฮะและก็สามารถขัด อาร์ ห้า ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งอาวุธทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการไกด์และก็แนะนำตัวละครที่ใช้อย่างเหมาะสมไปแล้วแบบคร่าวๆนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นเพียงพรีวิวเท่านั้นเดี๋ยวพออาวุธทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยเข้าเกมจริงๆผมจะทำมาแล้วก็มารีวิวแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะและก็รวมไปถึงตัวละครยาเอเองด้วยนะฮะสำหรับใครที่รอผมก็จะมีรีวิวฉบับเต็มใน Day วันด้วยนะฮะตอนตัวละครยาเอะเข้าเนาะยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชมจนจบเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผมนะบ๊ายบาย